สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าว ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้ารักกันแน่ๆกดแชร์กดยันยานกดนานๆกดเยอะๆนะคะ วันอาทิตย์วันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นวันที่รู้สึกว่าค่อนข้างเงียบ นอกจากข่าว สหายเปลี่ยนนามสกุลแล้ว ก็ไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวอะไรมากมายเท่าไหร่นะ ยากที่จะหาเรื่องมาคุยที่ฉันเก็บตกบางอย่างมาคุยกันได้เพียงนิดหน่อย ค่ะค่ำคืนนี้ในนาดงดอกมีการสวดมนต์กันอีกแล้วนะคะ เป็นประจำประจำทีเดียวเชียว และถ้าเราสังเกตให้ดีในการสวดมนต์ทุกครั้งไม่เคยมีจำเลยที่สองมาร่วมสวดด้วย แล้วอีกสองคนที่เราไม่เคยเห็นมานั่งสวดด้วยเลยก็คือ ช่องมดค่ะ ช่องมดสองผัวเมียมีบ้านอยู่ตรงนั้นใกล้ๆ แต่ไม่เคยมาสวดมนต์ด้วยเลย ไม่ทราบว่าเพราะว่าร้อนมาฟังเสียงสวดแล้วจะร้อนหรือว่าอย่างไร หรือไม่ใช่ นับถือศาสนาพุทธหรืออะไรอย่างไร เพราะว่าแต่ละครั้งในการสวดเนี่ยชัยพลจะประกาศว่าเป็นการสวดปราบมาร พวกมารเลยไม่กล้ามานั่งสวดด้วยหรือเปล่า อันนี้ดิฉันตั้งข้อสังเกตนะคะ ว่าเมียชัยพลเอง ไม่มาสวดมนต์ด้วย ไม่ว่าตอนอยู่กกอกหรือตอนอยู่ที่ไหนก็ตามทีเมียจะไม่มานั่งสวดมนต์ด้วยเลย แล้วก็ สองผัวเมียช่อง Mayday Story นี่อีกเช่นกัน ก็จะไม่เห็นมาสวดมนต์ด้วย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรยังไงกัน ทีนี้ ดิฉันว่าพวกเขาคงต้องเร่งสวดให้หนักขึ้นและต้องสวดให้หลายรอบขึ้น เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า นี่ผ่านมาแล้ว9 วัน สำหรับการไปยื่นเรื่อง ขอให้ทางกุดเรือคำ มาตรวจสอบการก่อสร้างพญานาคว่าเป็นไปอย่างถูกต้องหรือไม่ ทำไมสามารถก่อสร้างได้โดยที่ไม่มีใบอนุญาต ซึ่งทางเทศบาลเองก็ได้ยอมรับว่าไม่ได้มีการขออนุญาตสำหรับพญานาค แต่มีการขอสำหรับเรื่องฐาน ดังนั้นเนี่ย เมื่อทางเจ้าของที่เมื่อทางคนสร้างพญานาคไม่เร่งรัดในการที่จะทำให้มันถูกต้อง สิ่งเดียวที่เขาต้องยึดถือก็คือปาฏิหาริย์ ก็คือใช้การเล่นของสวดมนต์ ขอให้ผ่านไปด้วยดี ผ่านไปแล้ว9 วันค่ะ ทางเทศบาลกุดเรือคำให้คำมั่นด้วยว่าอีก15 วันจะให้คำตอบ นี่เข้าวันที่9ก็จะเหลืออีกกี่วันล่ะ6 วัน เพราะฉะนั้น ก่อนเทศกาลจิงเกอร์เบล ก็คือวันที่ 24 เราจะต้องไปตามคำตอบกันว่าเทศบาลกุดเรือคำจะว่าอย่างไร จะย้ายตูดไปตรวจดูได้หรือยังว่าไอ้ ผีงูตัวนี้ ไอ้นาคที่มันเกิดจากขี้ใครตัวนี้แล้วเอามาทาสีทองตัวนี้เนี่ย เหมือนกับเอา หมามาหุ้มหนังเสือเนี่ย มันถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ มันปลอดภัยแข็งแรงดีหรือไม่ และจะปล่อยให้มันทำอย่างนี้โดยไม่มีใบขออนุญาตในการก่อสร้าง ให้ตั้งอยู่ให้เป็นตัวอย่างว่าณกุดเรือคำเราสามารถแหกกฎแหกระเบียบและไม่ต้องเคารพกฎหมายก็ได้ ถ้าเทศบาลกุดเรือคำเห็นด้วย จะได้รู้ไปว่า บนแผ่นดินกุดเรือคำนั้นใช้กฎหมายคนละฉบับ กับที่อื่นในประเทศไทย เราจะได้รู้กันว่า นายกเทศมนตรีกุดเรือคำกองช่างกุดเรือคำนั้น เอื้ออำนวยให้คนไม่เคารพกฎหมาย เราจะได้รู้กันว่าพวกเขา ประพฤติมิชอบละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ที่พึงกระทำ ผ่านมาแล้ว9 วันค่ะ อีกไม่กี่วันเราจะได้รู้กันแล้ว แทนที่เจ้านา จะไปจัดการเรื่องนี้ให้ถูกต้อง กลับเร่งสวดมนต์อย่างเดียว สวดปราบมาร สวดโดยที่เมีย และสองขุนพลคู่ใจไม่เคยมานั่งสวดด้วยไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าถ้าฟังเสียงสวดแล้วจะเร่าร้อนหรือเปล่า เรามารอดูกันต่อไปค่ะ เรื่องเก็บตกถัดมาจะเป็นเรื่องของขอนไม้ลอยน้ำนะคะ คงจะรู้จักกันดีคุณขอนไม้กับย่าอุ้มซึ่ง เป็น หนึ่งในคนที่อยู่ฝั่งจำเลยมาก่อนแล้วถูกปิดประตูปั้งใส่หน้า ขอนไม้เนี่ยถึงได้ยินว่าถึงขนาดที่โดนปิดช่องไม่ทราบว่าจะเป็นกรณีเดียวกันกับมีการเอาคลิปของ ชัยพลสมพรมาลงช่องแล้วเลยโดนรายงานหรือเป็นเพราะอะไรอันนี้ดิฉันไม่ทราบแต่รู้แต่ว่าช่องถูก YouTube ปิดไปเพราะโดนรายงาน ก็คือเป็นฮอตอันดับ2นะคะรองลงมาจากยายจำลองในช่วงนี้ตอนนี้ก็มีหลายช่องได้เชิญคุณขอนไม้กับย่าอุ้มเนี่ยไปขึ้น stream ด้วยรวมทั้งช่องของ Rose Story เมื่อคืนนี้ไปขึ้นช่องจันสีก็มีการคุยกันไป กับ คุณอีธาน เช้าวันนี้ ย่าอุ้มกับขอนไม้ก็ไปขึ้น stream กับช่อง Rose Story ก็มีการพูดคุยกันแล้วก็มีข้อมูลบางอย่างที่น่าสนใจจะเอาออกมาคุยต่อก็คือว่ามีการถามกันว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นถึงได้ ถูกดีดกระเด็นออกมาอะไรยังไงย่าอุ้มก็เล่าให้ฟังว่าคือคนที่บงการจริงๆก็คือจำเลยที่สอง เป็นซาร่าที่เป็นคนจัดการอะไรทั้งหมดตัวจอร์จเองตัวจำเลยที่หนึ่งเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายก็ชวนเชิญให้ไปช่วยกันอยู่แต่คนที่ไม่พอใจคือจำเลยที่สองจำเลยที่สองเนี่ย บอกให้ยูทูบเบอร์ ใกล้ตัวมาบอกว่าให้กลับไปซะไม่ต้อนรับไม่อยากให้อยู่ สองคนนี้ก็จะเลยรู้สึกว่าเคว้งคว้างเพราะว่าที่ไปเนี่ยเขายอมรับว่าที่เขาไปเนี่ยเขาได้รับทุนจาก FC ให้ไป10,000ให้ไปช่วยชัยพล ตอนช่วงที่ตัด ตอนช่วง ตัดปาริจิตเป็น5 ตอน ก็ได้ไปช่วยไปทำอยู่แต่ปรากฏว่าพอจะขอมนาดงดอกเนี่ย จำเลยที่สองเนี่ยไม่ให้เหตุผลว่าจะต้องเอาเฉพาะคนไหนก่อนพวกคุณเป็นพวกคนนอกถ้าพวกคุณเป็นคนนอกเนี่ยก็ไม่อยากจะมาให้พื้นที่ แต่ในที่สุดก็คือตอนแรกมีการคุยกันข้างล่างแล้วเห็นบอกว่าตอนหลังก็ขึ้นไปคุยกันในที่รับก็คือไปคุย บนรถตู้เพื่อจะไม่ให้คนอื่นได้ยินก็มีการพูดว่าคือ ย่าอุ้มเนี่ยอยู่ได้ ถ่ายได้แต่ขอนไม้ถ้าจะอยู่เนี่ยอยู่ช่วยงานได้อย่างเดียวแต่ห้ามถ่าย ซึ่งพวกเขาก็ไม่เข้าใจว่าอ้าวถ้าเอาแรงงานแลกแล้วตัวเองเป็นยูทูบเบอร์แล้วไม่ให้ถ่ายคลิปเนี่ยจะเอาอะไรกินล่ะ ก็มีปัญหากันมาตรงนั้นจะได้มีคำพูดหนึ่งของย่าอุ้มที่ดิฉันคิดว่าน่าสนใจก็คือว่าย่าอุ้มกับขอนไม้พูดขึ้นมาว่าคือตัวจอร์จนะไม่เท่าไหร่นะมีน้ำใจแต่คนที่ไม่มีน้ำใจคือเมีย คือจำเลยที่สองซึ่งตรงนี้อีกครั้งแล้วนะคะไปตรงกับคำพูดของคนในครอบครัวของเขาเอง ที่เคยเล่าว่าจริงๆเนี่ยไอ้ตัวผัวเนี่ยไอ้เขยเนี่ยเป็นคนมีน้ำใจอยู่นะ ไปไหนมาไหนก็มักจะถามว่าซื้ออันนู้นซื้อนี่ติดไม้ติดมือไปฝากพ่อแม่ฝากหลานคนอื่นฝากพี่น้องไหม ในขณะที่คนเป็นเมียเนี่ยจะบอกว่าไม่เอาไม่ต้องซื้อซื้อแต่ของที่ตัวเองชอบกับที่ลูกตัวเองชอบไม่ได้คิดที่จะฝากพ่อฝากแม่ฝากคนอื่นเลย ซึ่งมันจะตรงกันเห็นไหมคะ เจ้าอุ้มบอกว่าคือ ตอนที่คุยกัน หน้าร้านกินข้าวแล้วคุยกันหน้าร้านน่าจะเป็นร้านช่างพงตอนนั้นเวลาเลิกงานแล้วเขาจะมักจะไปทำกับข้าวกินที่บ้านช่างพง ก็จะมีการ ขอว่าเดี๋ยวจะไปช่วยที่นานุงดอกด้วยขอไปด้วยซึ่ง จำเลยที่หนึ่งเนี่ยก็ชวนมาซี่มาซี่มาช่วยกันเพราะเขาต้องการแรงงานไงเขาก็ชวน แต่จำเลยที่สองเนี่ยไม่ได้พูดอะไร แต่พอสองคนนี้เข้าไปที่ดงดอก จำเลยที่สองก็บอกก็เคยบอกแล้วไงว่าไม่ให้มาแล้วจะมาอีกทำไม เขาก็เลยเถียงไปว่าอ้าวตอนนั้น จอร์จชวนต่อหน้าคุณทำไมคุณไม่บอกแล้วว่า ไม่ห้ามไม่ออกปากแล้วว่าอย่ามาเลยไม่มีที่ต้องเอาคนในก่อนอะไรทำนองเนี้ย ซึ่งมันเป็นเรื่องน่าสนใจตรงที่ว่ามันกลายเป็นความจริงว่าจากคนที่ เป็นสันแข้งของผัว อยู่ๆขึ้นมากุมบังเหียนได้อย่างไรทำไมผัวต้องยอมให้ทุกอย่าง มันเลยไปเข้าประเด็นตรงที่ว่า เขาน่าจะต้อง ยอมเมียเพราะเมีย กุมความลับอะไรบางอย่าง ไว้ ถ้าเมียพูดออกมามันจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับคดีหรือเปล่า ดังนั้นคนที่มองว่าแผนที่จะเอา เมียมา ติดกับด้วยเพื่อที่จะให้เมีย ยอมโบยผัวยอมพูด เรื่องจริงออกมาว่าอะไรเป็นอะไรยังไงในช่วงวันตั้งแต่ที่ เด็กหายไปแล้วมาพบศพเด็กเกิดอะไรขึ้นผัวอยู่บ้านทุกคืนหรือเปล่าหรืออะไรยังไงมันคงเป็นไปไม่ได้แล้วค่ะเพราะตอนนี้คนจับด้ามจริงๆไม่ใช่จำเลยที่หนึ่งแต่เป็นจำเลยที่สองที่จับด้ามอยู่เพราะว่า ความเป็นความตายความรอดคุก288หรือไม่ของจำเลยที่หนึ่งมันขึ้นอยู่กับปลายปากของจำเลยที่สองดังนั้นจำเลยที่สองจึงต้องกุมด้ามดังนั้นที่ดินที่ซื้อขึ้นมาจึงต้องเป็นชื่อของจำเลยที่สองทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นของจำเลยที่สองเพราะเหตุนี้หรือเปล่า ตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจ ดิฉันคิดว่าน่าสนใจเพราะว่ามันไปตรงกับที่หลายๆคนเล่าในเรื่องของนิสัยความ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ที่ยังพอมี จากจำเลยที่หนึ่งมากกว่าจากจำเลยที่สองอันนี้ยูทูบเบอร์หลายคนพูดนะคะ อันนี้ยูทูบเบอร์หลายคนพูดกระทั่งแอดมินของยูทูบเบอร์ตัวใกล้ตัวแอดมินของจิ้มหมีกับโอสตอรี่ก็มาเล่าให้ดิฉันฟังว่าจำเลยที่สองเนี่ยเป็นคนที่เห็นแก่ตัวมากเป็นคนที่ไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใครเลย ลุงน่ารักกว่าเยอะอันนี้เป็นสิ่งที่ออกมาจากปากของคนใกล้ตัวและตอนนี้ก็ยังใกล้อยู่ยังเป็นคนที่เปดอกมุ้งดอกไม้อะไรอยู่ ความสำคัญของจำเลยที่สองที่มันขึ้นมากุมด้าม จากคนที่เคยได้รับแต่สัตว์แข้ง ตอนนี้มาได้รับอำนาจทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรอ่ะ มันเกิดขึ้นเพราะอะไร ตอนนี้ ถ้าจำเลยที่หนึ่งไม่เหลืออดจริงๆอย่างที่เราเคยเห็นใน ในการไลฟ์ครั้งหนึ่งแล้วมีอาการ หืออือใน รถตู้เกือบจะหลังแหวนเมียอะไรแบบเนี้ย คือถ้าไม่เดือดจริงๆจนขาดสติเนี่ย ผัวจะอยู่ในอำนาจเมีย ทำไม เขาถึงขึ้นมากุมอำนาจได้ถ้าไม่ได้กุมความลับอะไรบางอย่างที่สำคัญเอาไว้ ตอนนี้เขาสองคนก็เลยต้องกอดคอกันไว้แน่นๆไปไปด้วยกันอยู่อยู่ด้วยกันรอดรอดด้วยกัน แต่ทำท่าเหมือนจะไม่รอดซะมากกว่าค่ะ ดิฉันมองอย่างนั้นนะคะ แต่ทีนี้มีคำถามที่หลายคนสงสัย ว่าทำไมเขาถึงไม่จำเลยที่สองเนี่ย ถึงไม่อยากต้อนรับขอนไม้ ดิฉันว่าทุกคนมองข้ามไปเรื่องนึงค่ะทุกคนมองข้ามไปเรื่องนึงปัญหาของขอนไม้กับปัญหาของจำเลยที่ ปัญหาของขอนไม้กับปัญหาของจำเลยที่หนึ่งเขามีปัญหาเดียวกัน เรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จำเลยที่หนึ่ง เลิกเหล้า เลิกมาหลายครั้งที่ต้องเลิกจริงๆเพราะว่า ล่าสุดตอนที่ปิ้งไก่เนี่ยเกือบเอาชีวิตไปทิ้งไว้ด้วยความกลัวตายก็เลยเลิกได้จริงๆแต่ก็ยังเสพเบียร์อยู่ ทีนี้ถ้ามีคนที่ ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงเรื่องติดเหล้า ซึ่งตรงนี้ เท็จจริงประการใดดิฉันไม่ทราบว่าคุณขอนไม้ติดเหล้าจริงหรือเปล่าแต่เป็นชื่อเสียงที่คนเหล่านี้เอาไปพูดกรอกหู เจ้านางดงดอก มาอยู่ใกล้ๆพากันมาอยู่ใกล้ๆมันอาจจะพากันกินนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่มีการประกาศห้ามตั้งแต่แรกว่าห้ามดื่มสุราในนาดงดอก แล้วก็ช่างพงที่โดนเพ่งเล็ง เพราะเรื่องนี้เช่นกันกลัวว่าจะพากันไปดื่มแล้วจะทำให้ คือถ้าจอร์จเมา ถึงจะเกรงใจเมียถึงเมียจะกุมความรักยังไงแต่ตอนเมาเนี่ยค่ะสันแข้งมันไปก่อนแล้ว <laughs> สันแข้งมันไปก่อนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจำเลยที่สองถึงต้องพยายามควบคุมไม่ให้ใครที่มีปัญหาแบบเดียวกัน กับจำเลยที่หนึ่งแต่ก่อนเนี่ยมาจุดเชื้อความอยาก คนเรามันเป็นเรื่องยากนะคะดื่มมาขนาดนั้นดื่มมาขนาดที่ว่า นอนกอดหมาจูบหมาอยู่ข้างถังขยะเนี่ยมันต้องหนักละมันต้องหนัก จะมาเลิกเลยเนี่ยมันค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นถ้ากลับการที่จะกลับไปอีกทีนึงเนี่ยมันมีโอกาสสูงดังนั้นจำเลยที่สองจึงพยายามตัดโอกาสใครที่มีปัญหาเรื่องนี้มีข่าวเรื่องแบบนี้ ไม่ควรจะให้มาเข้าใกล้จำเลยที่หนึ่ง อันนี้เป็นการควบคุมคอนโทรลของ จำเลยที่สอง ดิฉันเชื่อแบบนี้นะคะว่าที่เขาไม่ให้ ขอนไม้เข้าไปใกล้ไม่ใช่เพราะ กลัวว่าจะเป็นสายลับอะไรไม่หรอกค่ะเพราะว่าขอนไม้เนี่ยในระยะแรกเนี่ย นายนาทีใจบุญอ้างว่าเป็นไก่ชนตัวใหม่ที่เขาจะ ปั้นขึ้นมา ให้มาเป็นสายฟาด เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาน่าจะรู้อยู่แล้วว่าคนคนนี้ ไม่ใช่สายลับหรอกแต่สิ่งที่ทำให้เขารังเกียจก็คือเรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั่นเองทำให้เขากลัวว่าจะมาพาผัวเขาไปชนช้างอะไรแบบนี้ จนหนักไปหรือเปล่า จึงต้องพยายามกันไว้ดิฉันเชื่อแบบนี้นะคะดิฉันเชื่อว่าที่เขาไม่ให้เข้าใกล้นี่คือเรื่องนี้มากกว่าเรื่องอื่น เอาละค่ะดิฉันก็เก็บตกมาได้แค่เรื่องสองเรื่องนิดๆหน่อยๆวันนี้ต้องยอมรับว่าความเคลื่อนไหวมีไม่มากจริงๆ ทุกเรื่องจะเน้นไปที่ ทัวร์ลงยายจำลอง <laughs> ก็ขอให้ยายจำลองขาตั้งสู้แล้วกันค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ถ้ามีอะไรอาจจะไม่ได้มาคุยแล้วเพราะว่าเดี๋ยว ตอนบ่ายๆมีบ่ายๆของฝรั่งเศสมีภาระต้องเชียร์ทีมตาไก่ค่ะต้องเชียร์ทีมตาไก่ ถ้าไม่เชียร์ทีมตาไก่เดี๋ยวจะโดนฝรั่งลำเท้าเดี๋ยวผัวด่า <laughs> ถ้ามีโอกาสแล้วจะมาคุยกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ